เปาเบอร์แล้วพี่
เบอร์สิบครับ
เบอร์สิบนะ เป็น Converse เมกา Chuck Taylor All Star นะครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาจัดรองเท้าร้านผู้นำนะครับ จะได้คู่ไหนไปตามไปดูครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
อ่านะครับผมก็กราบสวัสดีนะพี่นะครับผมก็ผู้นำของจริงพี่นะครับ
นะครับ
ก็สวัสดีพี่เปาด้วยนะครับอ่า
ครับ สวัสดีครับอ่าวันนี้ผมจะมาดูรองเท้าสักคู่หนึ่งอ่ะผู้นำ
โอ้พี่เปาสนใจรองเท้าอเมริกาใช่ไหมพี่พี่เปาสนใจเป็นรองเท้าอะไรครับพี่
ใช่ครับ เป็น Converse
Converse มีมีสีในใจไหมมีสีในใจไหม
คอสั้น สีในใจสีเหลืองสีแดงอ่ะ
สีเหลืองสีแดงครับเหลืองแดงเหลืองแดงมันผมดูนะว่ามีหรือเปล่าอ่าเปาเบอร์แล้วพี่
ใช่ครับ เบอร์สิบครับ
เบอร์สิบนะโอ้โหตรงไซส์ครับนี่เลยผู้นำแนะนำเลยครับนี่
อ่าตัวนี้
นะครับ เป็น
detail เป็นยังไง
เป็น Converse เมกา Chuck Taylor All Star นะครับโมเดล Low นะครับผลิตอยู่ในช่วงปียุค เก้าสิบ ครับนี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่นะครับ soft ในจะตีตา Made in ยู เอส เอ แบบนี้นะครับอ่านะครับขอบยางแบบนี้นะครับเป็นต้องเป็นขอบผ้าเท่านั้นนะครับอ่านี่ครับพี่ใส่พี่เปานะอ่า
โอเคครับ
เปาก็ลองใส่ดูว่าใส่ได้ไหมชอบไหมสีอะไรอย่างนี้นะเท้าพี่ไม่น่าถึงสิบนะดูรองเท้าแตะพี่นิดเดียวเองจะใส่เพื่อเพื่อรองเท้าพี่ดีแล้ว
สวยจริงๆครับ คู่นี้ผมใส่ได้พอดี
ถูกถูกถูกใจไหมถูกใจไหมอ่านะก็คู่นี้นะครับขายอยู่นะครับ
ถูกใจครับ
เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับพี่เปาก็จัดไปนะครับอ่านะพี่เปาชอบนะ
ครับ อ่า ใครสนใจนะครับ รองเท้าวินเทจ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อวินเทจ รองเท้าวินเทจ
อ่า ใช่
แล้วก็เร็วๆนี้ผู้นำจะมาเล่นสายดำนะครับ
สามดำ
สาม ดี
นะสายดำสายดำ
นะครับ เดี๋ยวให้ผู้นำฝากร้านหน่อยครับ
นะครับ อ่าร้านผมก็อยู่ตลาดรถไฟศรีนครินทร์นะพี่นะโกดังสองล็อกสามนะครับที่ร้านก็มีหลากหลายเลยครับก็มีทั้งรองเท้าแจ็คกดแวนงานอเมริกาธรรมดาญี่ปุ่นนะครับแล้วก็มีเสื้อให้เลือกชมด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นการ์ตูนหนังวงบ้าบางและตอนนี้ก็กำลังมาเร่งศึกษา สาม ดี อยู่ครับก็ได้ความรู้พี่พงพี่เปาสอนนะครับอ่านะ
อ่า แล้วติดตามผู้นำได้ทางโซเชียลช่องไหนบ้างครับ
อ่าโซเชียลก็มี Facebook ครับ Facebook เขียนว่าผู้นำของจริงแล้วก็ TikTok ผู้นำของจริงเลขสองครับพี่แล้วก็อ่า ไอ จี ผู้นำวินเทจช็อปก็มีประมาณนี้ครับอ่า
โอเคครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ
อ่า ลาไปก่อนผมนะสวัสดี